วันนี้วันที่เจ็ดได้ละมั้งคะที่เอานาจาลงมาข้างล่าง นาจาเริ่มเปิดใจแล้วค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยจะมีผ้าคลุมเลย แล้วก็จะเปิดตรงนี้ให้เขาเห็น แต่ตอนนี้ไม่ต้องมีผ้าคลุมแล้ว แล้วพี่ๆที่อยู่ข้างนอกก็สามารถเดินผ่านเขาได้ แต่เขาก็จะขู่ในลำคอตลอดค่ะ แม่สงสารนาจาที่อยู่ข้างบนค่ะ เพราะว่ามันโดดเดี่ยวจริงๆนะคะ ฝนตกฟ้าร้องก็ต้องอยู่คนเดียว แม่ก็เลยพยายามเอาเขามาไว้ข้างล่างเพื่อให้เขาชินกับพี่ๆนะคะ จริงๆแล้ววางแผนไว้ว่า จะให้ไข่มุกที่อยู่บนดาดฟ้าค่ะ ให้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน เพราะเขาไปทำหมันพร้อมกัน แต่พอเข้าจริงๆเปิด เปิดกรงแล้ว นาจะวิ่งเข้าหาน้องทำร้ายน้องอะค่ะ ตอนนั้นแม่ตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าอยู่ร่วมกันมาห้าวัน ถึงจะคนละกรง คงจะแบบอยู่ด้วยกันได้ตลอดไปแล้วมั้ง แต่สุดท้าย นาจาก็ไม่เอา แล้วที่สำคัญคือไข่มุกก็เป็นเด็กดาดฟ้า แต่ไม่ต้องห่วงไข่มุกกับแมวนะคะ ข้างบนน่ะ แม่ KhaoJao อ่ะ มีที่อึให้ แล้วก็เก็บทุกวันด้วย แล้วก็มีอาหารให้บางทีก็มีเปียก แต่ว่าสแตนบายไว้เลยก็คืออาหารเม็ด แล้วก็ไม่ได้ซื้ออาหารเม็ดที่ไม่ดีนะคะ ซื้อมียี่ห้อเลย เพราะยังไงเขาก็เป็น เขาก็หนึ่งชีวิตเหมือนกันนะคะ มีขู่ มีขู่ค่ะ มีขู่ มีขู่ แม่ KhaoJao ก็หวังว่าวันหนึ่งจะเข้ากันได้ จะไม่ต้องไปอยู่คนเดียวบนดาดฟ้า เอ้ย เอ้ย ขอโทษนะคะ ไอ้คำว่าดาดฟ้า มัน มันติดปากแม่ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ มาตอนนั้นคือไปเจอไข่มุกที่ดาดฟ้า แล้วก็ตัวอื่นที่ดาดฟ้า แต่จริงๆแล้วนาจาไม่ได้อยู่ดาดฟ้านะคะ อยู่ชั้น ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ชั้นสี่ของตึกเนี้ยค่ะ แต่พอเปิดออกไปก็จะเป็นระเบียง เป็นระเบียงกว้างๆ แม่ก็ให้อาหารไว้ตรงนั้น แล้วก็ที่อึที่อะไร แม่ก็ให้ตรงนั้น แล้วก็เก็บทุกวัน แต่ยังไง แม่KhaoJaoก็อยากให้นาจามาอยู่ด้วยกัน นาจานิสัยน่ารักนะคะ ขี้อ้อนด้วย จำวันแรกได้เลย ตอนแรกนึกว่าเขา เขาท้อง เราเปิดประตูไว้ เขาเดินเข้ามาเลยค่ะ แต่เราก็อนุญาตให้เข้า แล้วเรามาดู เอ้ย นี่ไม่ได้ท้องนี่ นี่น้องผอมมากขนาดนี้จนแบบเนื้ออะไรอะค่ะ มันไปกองเลยอะ ที่พุงเลยอะค่ะ มันผอมอะ แล้วพอเรายังไม่ได้คิดจะเลี้ยงนะคะ แต่พอเราให้กินแมว เอ่อ อาหารเปียกแมว เขากินตั้งสองห่ออะค่ะ แล้วก็ ถึงเวลา เออ ลองปล่อยออกไปให้เขากลับไปอยู่ที่ที่เขามาน่ะค่ะ เขาไม่ออก แล้วตั้งแต่นั้นมาแม่ก็เลี้ยงค่ะ อาจจะเล่ายาวไปหน่อยนะคะ นาจา นาจาคะ นาจา ทำไมถึงตั้งชื่อนาจาเหรอคะ เพราะว่า นาจาแม่KhaoJaoนึกว่าเป็นผู้ชาย มี หนูนิน หนูนินบนดาดฟ้านะคะ หนูนิน แล้วก็นินจา แล้วก็นาจาเนี่ยค่ะ อ้าว แต่พอเข้ามาเจอจริงๆ เขาเป็นผู้หญิงนี่นา แล้วเขาก็ติดชื่อนี้ไปแล้ว แม่KhaoJaoก็เลยตามเลยเลยค่ะ ขอบคุณที่ฟังนะคะ ขอบคุณมากๆ เอ็นดูน้องๆด้วยนะคะ